กองทัพพม่าประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวตลอดเดือนเมษายน แต่กองทัพชาติพันธุ์บอกผ่านสื่อว่าในเมื่อกองทัพพม่าไม่ได้หยุดปฏิบัติการปราบปรามผู้ประท้วง พวกเขาก็จำเป็นต้องเปิดฉากโจมตีฐานที่มั่นของฝ่ายรัฐบาล ด้วยความหลากหลายด้านชาติพันธุ์ข้อเรียกร้องประการสำคัญของกำลังชาติพันธุ์ไปถึงกองทัพพม่าคือ ต้องการให้ประเทศเปลี่ยนแปลงไปสู่การปกครองแบบสหพันธรัฐ ตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษกองทัพพม่าถือว่าการปราบปรามชนกลุ่มน้อยเพื่อความเป็นเอกภาพของสหภาพพม่า เป็นอุดมการณ์หลักของทหาร และเป็นข้ออ้างสำคัญที่จะควบคุมการเมือง กองทัพพม่าเปิดฉากโจมตีทางอากาศถล่มหมู่บ้านกะเหรี่ยงในฐานที่มั่นของสหภาพกะเหรี่ยงแห่งชาติเมื่อวันที่ 27 ถึง 28 มีนาคมที่ผ่านมา ตามติดด้วยการถล่มเหมืองทองส่งผลให้พลเรือนจำนวนมากเสียชีวิต และอีกเกือบ 3,000 คนต้องอพยพหนีภัยสงครามข้ามแดนมายังฝั่งไทย ก่อนถูกผลักดันกลับไปเป็นเสมือนการจุดไฟสงครามกลางเมืองของพม่าให้คุโชนออกมาอีกครั้ง ทำลายความหวังที่จะเห็นสันติภาพถาวรในพม่าไปจนหมดสิ้น การปะทะกันในพื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์ยังดำเนินต่อไปทั้งในรัฐกะเหรี่ยง รัฐคะชิน และคาดว่าจะเกิดขึ้นในรัฐฉานเร็วๆนี้ แม้ล่าสุดกองทัพพม่าจะประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวตลอดเดือนเมษายน แต่กองทัพคะชินอิสระ บอกกับสำนักข่าวเมียนมานาวว่า ในเมื่อกองทัพพม่าไม่ได้หยุดปฏิบัติการปราบปรามผู้ประท้วงพวกเขาก็จำเป็นต้องเปิดฉากโจมตีฐานที่มั่นของฝ่ายรัฐบาลเพื่อเป็นการตอบโต้ กองทัพพม่าหรือที่รู้จักกันดีในชื่อตัดมาดอ ตัดสินใจเปิดศึกกับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์อีกครั้ง หลังจากเห็นว่ากลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มได้เข้าร่วมขบวนการประท้วงต่อต้านรัฐประหารกับประชาชนชาวพม่าตลอด2 เดือนที่ผ่านมา และได้เรียกร้องในสิ่งที่ตัดมาดอคัดค้านอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอดนั้นคือ การปกครองแบบสหพันธรัฐ พม่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์อย่างมากไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง ไทยใหญ่ มอญ จับอาวุธต่อสู้เพื่อสิทธิในการปกครองตนเองมานานกว่า 70 ปี นับแต่ได้เอกราชจากอังกฤษ ตัดมาดอเองก็ถือว่าการปราบปรามชนกลุ่มน้อยเพื่อความเป็นเอกภาพของสหภาพพม่า เป็นอุดมการณ์หลักของทหาร และเป็นข้ออ้างสำคัญที่จะควบคุมการเมืองเสมอมา ตัดมาดอและกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มชาติพันธุ์ต่อสู้และเจรจาหย่าศึกกันเรื่อยมานับแต่ทหารภายใต้การนำของพลเอกตานช่วยเข้ามาควบคุมการเมืองหลังการลุกฮือโค่นล้มนายพลเนวินในปี 1998 โดยกลุ่มแรกที่ได้ลงนามหยุดยิงคือ กองทัพสหรัฐว้า ในปีคริสต์ศักราช 1989 ตามด้วยองค์กรคะชินอิสระ ในปี 1994 และพรรคมอญใหม่ ของชาวมอญในปี 1995 ถัดจากนั้น ก็มีชาวไทยใหญ่หลากหลายกลุ่มทำสัญญาสงบศึกกับกองทัพพม่า แต่สัญญาสงบศึกกันคราวนั้นก็ล่มสลายไปเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 เพราะหลายกลุ่มปฏิเสธคำสั่งตัดมาดอที่ให้กลุ่มชาติพันธุ์หลอมรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกำลังป้องกันชายแดน ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ปี 2008 ที่กองทัพเป็นคนร่างขึ้น คะชินเป็นกลุ่มแรกที่ตัดสินใจฉีกสัญญาสงบศึกและจับอาวุธต่อสู้อีกรอบใหม่ในปี 2011 รัฐบาลของพลเอกเต็งเส่ง กองทัพให้การหนุนหลัง จึงเริ่มสัญญาสงบศึกรอบใหม่ขึ้นในปี 2013 และเจรจาจนกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ 8 จาก 15 กลุ่ม ยอมลงนามในเดือนพฤศจิกายนปี 2015 พัฒนาการสำคัญของสัญญาสงบศึกเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลขององซานซูจี เพราะไม่เพียงมีอีกสองกลุ่มคือพรรคมอญใหม่และสหภาพประชาธิปไตยลาหู เข้าร่วมในสัญญาสงบศึกในปี 2018 แต่องซานซูจีได้เปิดประชุมปางหลงแห่งศตวรรษที่ 21 และเชิญกองกำลังชาติพันธุ์ในส่วนที่ยังไม่ได้ลงนามในสัญญาสงบศึกเข้าร่วมด้วย อีกทั้งยังมีผู้สังเกตการณ์ระดับโลกอย่างบันคีมุน เลขาธิการใหญ่สหประชาชาติในเวลานั้นมาเป็นสักขีพยาน องซานซูจีพยายามทำให้ที่ประชุมปางหลงเป็นจุดเปลี่ยนให้สัญญาสงบศึกกลายเป็นสัญญาสันติภาพถาวรในพม่า แต่น่าเสียดายตลอดระยะเวลา 5 ปีของรัฐบาลซูจี มีการประชุมปางหลงเพียง 4 ครั้ง โดยครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2020 ก็เป็นแค่การพยายามสร้างความไว้วางใจระหว่างกัน และปูพื้นไปสู่การเจรจาเรื่องสหพันธรัฐ กลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มก็มีความหวังว่าหลังการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 เพื่อโอกาสสานต่อการประชุมให้ไปสู่กระบวนการสันติภาพในที่สุด แต่เมื่อเกิดการรัฐประหารแล้ว ตัดมาดอ กลายเป็นผู้คุมเกมทั้งหมดแต่เพียงฝ่ายเดียว โอกาสที่จะได้หารือกันในทางการเมืองเรื่องสหพันธรัฐก็เลือนลางเต็มทน มาถึงวันนี้กองกำลังชาติพันธุ์ทุกกลุ่มต่างประกาศว่าพร้อมที่จะต่อสู้กับกองทัพพม่าอีกครั้ง เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนของพวกเขา กองทัพอาระกัน กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอัง และกองทัพพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยแห่งชาติพม่า ประกาศเมื่อวันที่ 30 มีนาคมว่า พร้อมที่จะร่วมมือกับกองกำลังชาติพันธุ์กลุ่มอื่นๆทำสงครามกับกองทัพพม่า ในปัจจุบันนั้นมีกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ประมาณ 25 กลุ่ม มีกำลังตั้งแต่ 100 คนไปจนถึง 30,000 คน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความมั่นคงประเมินว่า กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดอาจมีกำลังรวมกันตั้งแต่ 70,000 ถึง 100,000 คน แต่ต่อให้กองกำลังทั้งหมดสามารถรวมกันได้ ก็ยังไม่อาจจะเทียบกองทัพพม่าที่มีกำลังพลอยู่ถึง 400,000 คน อีกทั้งยังมีพลเรือนติดอาวุธหรือกองกำลังอาสาสมัครที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของกองทัพพม่าอีกกว่า 100,000 คน ภายใต้สายการบังคับบัญชาที่เข้มแข็งและมีระเบียบวินัย พร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครัน โอกาสที่กองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์จะเอาชนะกองทัพพม่าแทบจะไม่มีเลย เมื่อทั้งสองฝ่ายเปิดศึกกันแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหลังจากนั้นคือสงครามกลางเมืองที่จะดำเนินต่อไปอย่างยืดเยื้อยาวนาน อันจะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรม การสูญเสีย และพลัดพรากอย่างเหลือคณานับ